สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวโฮมสเตย์นะครับ บรรยากาศท้องทุ่งท้องไร่ท้องนานะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า บรรยากาศข้างใน เป็นยังไงครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ กระท่อมริมทุ่งโฮมสเตย์นะครับ มาดูบรรยากาศภายในนะครับ ร่มรื่นมาก ข้างๆจะเป็นทุ่งนานะครับ สำหรับใครที่ต้องการพักผ่อนนะครับ ในวันหยุด ได้บรรยากาศแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งต้องที่นี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูหลังนี้ก่อนดีกว่า หลังนี้ก็จะร่มรื่นครับ อยู่คนเดียวโดดๆ นี่เลย ส่วนที่ห้องพักของผมนะครับ ที่ผมจองไว้ก็จะเป็น หลังนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนครับว่า ข้างบนมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ข้างล่างก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ห้องน้ำ ภายในห้องน้ำครับ มีตุ่มให้อาบน้ำครับไม่มีฝักบัวนะครับอ๋อฝักบัวก็มี ฝั่งนี้ ครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปดู บนบ้านนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ บนบ้านก็มองออกไปก็จะเจอแต่ทุ่งนา บนบ้านพักนะครับ เข้าไปที่ห้องนอนนะครับก็จะมี ห้องนอนก็มีแอร์ครับ แอร์แล้วก็ ทีวีแล้วก็ตู้เย็น ก็ ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ นั่งชิวๆตอนกลางคืนนะครับ อากาศเย็นสบาย ราคาไม่แพงครับหลังนี้เก้าร้อยห้าสิบบาท พร้อมอาหารเช้านะครับ สำหรับอาหารเย็นของผมนะครับวันนี้ผมก็สั่ง กบทอดกระเทียมนะครับกบทอดกระเทียมน่ากินมากแล้วก็ แกงขี้เหล็ก หมูย่างแล้วก็ หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะครับ ก็กินข้าวไปนะครับแล้วก็นั่งดู ทุ่งนาไป ครับชิลๆมากเลยครับ อากาศดีมากครับเย็นๆแบบนี้ นี่ก็คือภาพบรรยากาศตอนเช้านะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสมากวันนี้ นี่คืออาหารเช้าสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นข้าวต้มหมูนะครับแล้วก็ แพนเค้ก ก็กาแฟ กินอาหารเช้าข้างกองฟางนะครับ ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ